สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่เปรียบเสมือนชีพจรของเศรษฐกิจไทยกัน นั่นก็คือ ดัชนี SET Index ครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้หัวใจของเศรษฐกิจเราเนี่ยกำลังเต้นเป็นจังหวะแบบไหนกัน และคำถามใหญ่ที่เชื่อว่าอยู่ในใจนักลงทุนหลาย ๆ คนตอนนี้เลยก็คือ ตลาดหุ้นไทยณจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มันเป็นโอกาสให้เราคว้าเอาไว้ หรือว่าเป็นความเสี่ยงที่เราต้องระวังกันแน่ เพื่อจะตอบคำถามนั้นเนี่ยนะครับ เราจะมาไล่ดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ เลยครับ เริ่มตั้งแต่ดัชนีเซ็ตคืออะไร ทำไมถึงน่าลงทุน แล้วมีจุดอ่อนหรือความเสี่ยงอะไรบ้าง จากนั้นเราจะลองไปประเมินมูลค่ากันดู แล้วก็ปิดท้ายด้วยกลยุทธ์สำหรับนักลงทุน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ดัชนีเซ็ตที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ คือตัวดัชนีเซ็ตเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่หุ้นของบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะ แต่ลองนึกภาพตามง่าย ๆ ว่า มันเหมือนเป็นตะกร้าใบใหญ่ ๆ ใบหนึ่ง ที่เอาหุ้นของบริษัทชั้นนำในไทยทั้งหมดเนี่ยมารวมกันไว้ ซึ่งแน่นอนว่าหุ้นของบริษัทที่ใหญ่กว่า ก็จะมีน้ำหนักในตะกร้าใบนี้มากกว่านั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ เวลาเราพูดว่าเราจะลงทุนในดัชนีเซ็ตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรากำลังลงเดิมพันกับการเติบโตของเศรษฐกิจและภาคธุรกิจของประเทศทั้งประเทศเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เราคุยกันบนภาพเดียวกันนะครับ ตัวเลขทั้งหมดที่เราจะวิเคราะห์กันในวันนี้เนี่ยจะอิงจากดัชนีที่ปิดแถวแถว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด จุด ซึ่งตัวเลขนี้แหละที่เราจะใช้เป็นฐานในการประเมินกันต่อไปครับ เอาละครับ พอรู้จักดัชนีกันไปคร่าวๆแล้ว คราวนี้เรามาลองมองในมุมของโอกาสกันบ้างดีกว่า ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนมองว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้น่าสนใจ สำหรับฝั่งที่มองบวกเนี่ยเขาก็มองหลักๆ อยู่ สาม เรื่องครับ เรื่องแรกเลยก็คือ ซื้อเซ็ตทีเดียวจบ เหมือนได้เป็นเจ้าของเศรษฐกิจไทยทั้งระบบ ไม่ต้องไปนั่งปวดหัวเลือกหุ้นรายตัว เรื่องที่ สอง ก็คือเรื่องความถูกแพง หรือค่า พี อี ของตลาดที่อยู่ระดับ สิบหกถึงสิบเจ็ด เท่า ก็ถือว่าไม่ได้สูงจนน่ากลัว และสุดท้ายเลยคือดอกเบี้ยในบ้านเราที่ยังต่ำอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้การเอาเงินมาลงทุนในหุ้น ดูน่าดึงดูดกว่าการเอาเงินไปฝากธนาคารเฉยๆครับ แต่แน่นอนครับ มีด้านสว่างก็ต้องมีด้านที่ต้องระวังเหมือนกัน เมื่อมีโอกาสมันก็ต้องมีความเสี่ยงที่เราต้องคอยจับตาดูให้ดีๆด้วย ความเสี่ยงหลักๆ ก็มีอยู่ สาม ข้อเหมือนกันครับ ข้อแรกเลยก็คือ ในเมื่อเราซื้อภาพรวมเศรษฐกิจไทย ถ้าเศรษฐกิจไทยสะดุด ดัชนีก็ไปไม่รอดเหมือนกัน มันผูกกันโดยตรงเลย ข้อต่อมาคือ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างผันผวนจากเงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้าออกเร็ว และสุดท้ายคือ การที่ดัชนีของเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้นขนาดใหญ่ไม่กี่ตัว ซึ่งถ้าเกิดวันไหนหุ้นใหญ่กลุ่มนี้ไม่ดี ก็อาจจะฉุดทั้งตลาดลงมาได้เลยครับ โอเค ทีนี้พอเราเห็นทั้งข้อดีข้อเสียแล้ว ลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับ ลองถอดอารมณ์ออกไปก่อน แล้วมาคุยกันด้วยตัวเลขล้วนๆเลยดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย มูลค่าที่เหมาะสมของ SET Index มันควรจะอยู่แถวๆไหนกันแน่ ในการคำนวณเนี่ยนะครับ เราก็จะตั้งสมมติฐานหลักๆ ไว้ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ discount rate หรือพูดง่ายๆ ก็คือผลตอบแทนที่เราอยากได้ อย่างที่ สอง คือ terminal พี อี หรือว่าในอนาคตเนี่ย ตลาดมันควรจะซื้อขายกันที่ความถูกแพงระดับไหน และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อี พี เอส growth หรือการเติบโตของกำไรบริษัท ซึ่งตรงนี้แหละ เราจะลองแบ่งเป็น สาม ฉากทัศน์เลยครับ คือแบบแย่สุดๆ แบบกลางๆ แล้วก็แบบดีสุดๆ ไปเลย พอเอาทุกอย่างมาคำนวณปุ๊บ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ จะเห็นเลยว่าผลตอบแทนที่คาดหวังได้ใน หนึ่ง ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะวิ่งไปตามการเติบโตของกำไรเลยนะ ถ้าแย่หน่อยก็อาจจะได้บวกมาสักเกือบเกือบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าทุกอย่างเป็นใจกำไรโตดีสุดๆ เนี่ย ก็อาจจะเห็นผลตอบแทนถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้เลยเหมือนกัน คราวนี้ถ้าเรามองยาวขึ้นไปอีกหน่อย เป็นภาพ สามถึงห้า ปีข้างหน้า แล้วคิดกลับมาเป็นมูลค่าของวันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าในกรณีฐานซึ่งก็คือกรณีที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยนะคะ มูลค่าที่เหมาะสมของดัชนี มันจะอยู่แถวๆ พันสองร้อยห้าสิบ ถึง พันสามร้อย จุดนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นพอลองเอามาเทียบกับดัชนีปัจจุบันที่ประมาณ พันสองร้อยแปดสิบแปด จุดแล้วเนี่ย มันก็พอจะสรุปได้ว่าตลาดตอนนี้ซื้อขายกันในราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยทีเดียว คือมันไม่ได้ถูกแบบสุดๆ แล้วก็ไม่ได้แพงจนน่ากลัว ถ้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยยังโตไปได้เรื่อยๆ สักปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาละครับ พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วจะเอายังไงต่อดีล่ะ มาดูกันครับว่าจากข้อมูลทั้งหมดนี้ เราจะแปลงมันเป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงยังไงได้บ้าง ตรงนี้อาจจะต้องแบ่งเป็น สอง สไตล์นะครับสำหรับสายระยะสั้นหรือสาย trading เนี่ย ก็อาจจะรอจังหวะหน่อย อาจจะรอให้มันย่อลงมาที่แนวรับสำคัญแถวแถวพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง พันสองร้อย จุดแล้วค่อยเข้าซื้อ หรือไม่ก็รอให้มันเบรกแนวต้านสำคัญที่ พันสามร้อยห้าสิบ ไปเลยแล้วค่อยตาม แต่สำหรับสายลงทุนระยะยาวที่เชื่อในการเติบโตของประเทศเนี่ย กลยุทธ์ก็จะต่างออกไปเลยครับ อาจจะใช้การ ดี ซี เอ คือทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆ ทุกเดือน โดยเฉพาะจังหวะที่ดัชนีมันปรับตัวลงมาแถวๆ ระดับที่น่าสนใจ อ๋อ แล้วก็มีอีกสองสามเรื่องที่ต้องรู้ไว้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้าเป้าหมายคือการกินเงินปันผล การซื้อดัชนีตรงๆ อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะตัวดัชนีเองมันไม่มีปันผลนะครับ ต้องไปเลือกกองทุน อี ที เอฟ หรือหุ้นรายตัวแทน แล้วก็ไม่ว่าจะลงทุนสไตล์ไหน สิ่งที่ต้องคอยดูอยู่เสมอเลยก็คือ เงินทุนต่างชาติไหลเข้าหรือออก ค่าเงินบาทแข็งหรืออ่อน แล้วก็นโยบายต่างๆ ของภาครัฐ พวกนี้มีผลกระทบโดยตรงเลยครับ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดเลยก็คือ หากเราเชื่อว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนในไทยกำลังจะฟื้นตัวกลับมาได้ ดัชนีเซ็ตที่ระดับปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีมูลค่าที่สมเหตุสมผล และเป็นจุดที่น่าสนใจในการเริ่มพิจารณาลงทุนครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเราบอกว่าการลงทุนในเซ็ตมันก็คือการลงทุนในอนาคตของเศรษฐกิจไทยคำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ให้เดินไปข้างหน้าได้ในอีก ห้า ปีนับจากนี้ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการลงทุนของพวกเราทุกคนในระยะยาว